บริษัทซีคอนจำกัด บริษัทรับสร้างบ้านรายแรกในประเทศไทย ที่มีชื่อเสียงและมีประสบการณ์การสร้างบ้านยาวนานกว่า 6 ทศวรรษ เปิดตัวสำนักงานขายแห่งใหม่ ซีคอน ศูนย์งามวงศ์วาน เปิดตัวบ้านตัวอย่างแห่งที่ 2 ของบริษัท ที่พัฒนาต่อยอดจากแบบเมโทร 276 เพื่อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของครอบครัวคนเมือง และรองรับความต้องการของกลุ่มลูกค้าย่านชานเมืองที่มีกำลังซื้อเพิ่มขึ้น พร้อมเดินหน้ากลยุทธ์ใหม่เพื่อขยายตลาดออนไลน์ให้ครอบคลุมทุกช่องทางรับกระแส New Normal และเน้นชูความเป็นมืออาชีพในตลาดรับสร้างบ้าน ผ่านกิจกรรมทางการตลาดที่หลากหลายเพื่อต่อยอดการเติบโตและกระตุ้นยอดขายในครึ่งปีหลัง 2563
คือสำหรับธุรกิจรับสร้างบ้านนะครับ ผมว่ามันเป็นธุรกิจที่เป็น real demand นะครับ ก็ครึ่งปีแรกเราก็ประสบปัญหาเหมือนกันทุกๆธุรกิจนะครับ เรื่องของไวรัสโคโรนา ยอดขายเราครึ่งปีเมื่อเทียบนะครับ ผมเอาเทียบ 62 กับ 63 เนี่ย เราลดลงไปประมาณ 12.5% นะครับ หวังว่านี่ศบคเนี่ยปลดล็อกต่างๆ เราสามารถไปทำงานออฟไลน์คือไปทำงานออก โชว์ตามศูนย์การค้าต่างๆอะไรได้แล้วเนี่ย เราจะไล่กับ ยอดขายปีที่แล้ว คาดว่าถ้าสิ้นปีเราโชคดีไม่มี second wave มาในเรื่องของไวรัสโคโรนาเราอาจจะไล่ยอดขาย 1,400 ล้านทันเหมือนปี 2562 ครับ ส่วนปีนี้จริงๆเนี่ยทุกปีเราจะมีออกแบบบ้านใหม่ปีละ 12 หลัง เพราะว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์เราพยายามจะทำให้ความ เหมือนเป็นตัวแทนของคนเนี่ยว่าซีคอนเนี่ยเด็กลงหนุ่มขึ้น แล้วเราก็จะมีแบบบ้านใหม่เป็นไลฟ์สไตล์จะเป็นสไตล์นู้นสไตล์นี้ออกมาทุกปีปีละ 12 แบบ แต่ปีนี้เนื่องจากโคโรนาไวรัสก็ระบาดหนักมาก งานที่เราจะ launch ก็คือจริงๆเป็นงาน Home Expo ของสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้านเดือนสิงหาปกตินะครับ แต่ปีนี้ศบคเพิ่งเปิดล็อกเราจะจัด Home Expo กันในเดือนตุลาวันที่ 1 ที่ 4 ตุลาครับ เราก็จะไป launch แบบบ้านใหม่ 6 แบบในเดือนนั้น ราคา average ก็อยู่ประมาณ 7-10 ล้านบาท เนื่องจากเมื่อ 2 ปีก่อน ผมมาเป็นกรรมการผู้จัดการ เราก็พยายามหาอะไรใหม่ๆ ให้แก่วงการนี้เมื่อก่อนเนี่ยธุรกิจรับสร้างบ้านจะไม่ค่อยมีใครมีบ้านตัวอย่าง ผมก็ไปเสนอบอร์ดว่าเอ๊ะถ้าธุรกิจเราเนี่ยเราขายเป็น emotional ขายฝันขายของจริงให้เห็นลูกๆ คุณแม่วิ่งมาอยากได้บ้านสไตล์นี้ เราก็ไปลองทำ ที่ศรีนครินทร์เป็นบ้านตัวอย่างหลังแรกของซีคอน เพราะนั้นจึงที่เราเอง หลังจาก 2 ปีผ่านมาจริงๆมันปีหนึ่งผ่านมาเราได้การตอบรับที่ดีสำหรับมีบ้านตัวอย่าง เพราะว่าเซลล์หลายคนมีลูกค้าก็วิ่งไปปิด การขายที่บ้านตัวอย่างที่ศรีนครินทร์เราก็เลยเอ๊ะถ้านโยบายนี้มันได้ผลจริงก็เลยไปเสนอบอร์ดว่า เราจะเปิดศูนย์ใหม่อีกที่หนึ่งเราเลือกทำเลทำไมต้องเลือกทำเลนี้ต้องเรียนตรงๆครับต้องทำเลที่รถติดนะครับถ้ารถติดในนี้รถติดเกือบทั้งวัน ก็เหมือนกับเป็นได้2ประโยชน์หนึ่งเป็นสำนักงานขายแล้วด้วยเป็นบ้านตัวอย่างลูกค้าผ่านไปผ่านมาก็เป็นไปตามผ่านซีคอนเห็น ชัดว่าซีคอนอยู่ตรงนี้ เราเริ่มก่อสร้างมาสัก8 เดือน อันนี้จริงๆทำ 2-3 เดือนเสร็จเพราะตึกแถวเนี่ยปรับแค่ interior ให้มาเป็นสำนักงานขายก็ 2-3 เดือนเสร็จส่วนบ้านตัวอย่างนั้นสร้างมา 8 เดือน เราใช้งบสำหรับบ้านตัวอย่างไปตัวบ้านนะฮะ6 ล้านบาท ตัว interior ประมาณ 4 ล้านบาท แล้วก็มี landscape อีกนิดหน่อย 2-3 แสนบาท ส่วนผู้ที่สนใจนะครับ ลูกค้าผ่านไปผ่านมาที่มีความต้องการจะ ปลูกบ้านเป็นของตัวเอง ก็ อยู่แถวนี้ก็แวะมาเยี่ยมเยียนก็ได้นะครับ เราเป็น สาขาใหม่แต่เราเรียกว่าศูนย์รามอินทราศูนย์งามวงศ์วานนะครับพอแวะมาเยี่ยมชมมาดูบ้านตัวอย่างว่า บ้านเรา 320 ตารางเมตร หลังนี้ประมาณ 6 ล้านบาท จะเหมาะกับท่านไหมเรามีแบบบ้านของซีคอนให้เลือก ทั้งหมดประมาณ 200 แบบนะครับ